สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านนิยายกับป้าศิริค่ะ หมัดนี้เพื่อเธอยัยฝาแฝดตอนที่ สามสิบสี่ เด็กหนุ่มที่มาปรากฏตัว แต่แล้วในตาทั้งคู่ก็ต้องเบิกโพลงอย่างตกใจเมื่อมาถึงที่ที่เขาได้ยินเสียง ในตอนนี้มีเด็กหนุ่มผมสีทอง หน้าตาคมคายสวมชุดนักเรียนของที่ไหนก็ไม่รู้ แถมยังเป็นคนที่เขาก็ไม่เคยเห็นหน้ากำลังจับบ่าเด็กสาวเขย่าอย่างแรง เพื่อให้หันมามองหน้าตน พร้อมกับถ้อยคำที่กำลังร้องเรียกชื่อจริงของเด็กสาวซึ่งไม่ต่างจากที่เขาเรียก เด็กสาวที่ตอนนี้ทรุดตัวลงนั่งสั่นเทาก็ยังคงต่อต้านเด็กหนุ่มที่มาใหม่ ในตาสีเลือดที่มองเด็กหนุ่มตรงหน้าเต็มไปด้วยความหวาดกลัว และพยายามผลักเขาให้ออกห่าง เช่นกันทำให้ริวตัดสินใจวิ่งเข้าไปหาคนทั้งคู่ นี่นาย ปล่อยยายนั่นเดี๋ยวนี้นะไซยากะ เฮ้ แต่เด็กหนุ่มคนนั้นก็หาได้ฟังสิ่งที่ริวพูด เด็กหนุ่มจดจ่ออยู่แต่กับเด็กสาวผู้เป็นเพื่อนอย่างกังวลไซยากะ เป็นอะไรไป มองหน้าฉันสิ มองหน้าฉัน เด็กหนุ่มจึงจับหน้าเด็กสาวให้หันมามองหน้าตน ซึ่งก็ทำให้เด็กหนุ่มถึงกับตกใจ เมื่อในตาสีเลือดที่เขารู้จักตอนนี้มีน้ำใสที่คลอดวงตาคู่นั้น ด้วยความหวาดกลัวอย่างที่สุดไซยากะ มองหน้าฉันไซยากะ ฉันซันจิไง ซันจิเพื่อนของเธอไงไซยากะ ฮึ ฮึสสซันจิ ใช่ ฉันเอง เธอไม่เป็นไรแล้วนะ ไม่มีใครมาทำอะไรเธอได้แล้ว ฉันอยู่ตรงนี้แล้ว ฮึ ฮึ ซันจิ ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย แล้วริวก็ตกใจเมื่อเด็กสาวโผล่เข้ากอดเด็กหนุ่มที่เพิ่งมาถึง คนที่เขาไม่รู้จัก แต่ไซยากะกลับวางใจที่อยู่ในอ้อมแขนของชายหนุ่มคนนั้น ภาพตรงหน้าทำให้เด็กหนุ่มใจกระตุกวูบอย่างเจ็บปวด ภาพของเด็กสาวที่กอดซบกับเด็กหนุ่มคนนั้น ราวกับไม่อยากให้คนตรงหน้าหายไปไหน เด็กหนุ่มเองก็กอดต่อพร้อมกับลูบหัวเด็กสาวอย่างอ่อนโยน และกระซิบคำปลอบโยนอยู่ข้างหูเด็กสาวไม่หยุด ร่างเด็กสาวที่สั่นน้อยๆและเสียงสะอื้นที่ลอดออกมาจนแทบไม่ได้ยิน แสดงถึงอารมณ์ที่เริ่มเย็นลง และสติที่เริ่มจะกลับมาเป็นปกติของเด็กสาว ไซยากะหายกลัวแล้ว ทั้งที่เป็นแบบนี้แล้ว เขาน่าจะดีใจ แต่ริวกลับรู้สึกอึดอัดอย่างบอกไม่ถูก ในใจก็เจ็บแปลบขึ้นอย่างไม่เข้าใจ ที่เห็นไซยากะกอดกับใครที่ไหนก็ไม่รู้ ที่เขาไม่รู้จัก แถมยังเป็นคนที่ไซยากะยอมให้กอดแบบนั้น และทั้งที่เขาเป็นคนเข้าไปช่วยไซยากะแท้ๆ แต่ตัวเขากลับไม่สามารถปลอบให้ไซยากะเย็นลงได้เลย แต่พอเด็กหนุ่มคนนี้โผล่มา เพียงไม่นานเท่านั้น เขาก็ปลอบคนที่กำลังคลั่งอยู่ซะอยู่หมัด หมอนี่เป็นอะไรกับเธอไซยากะ นี่นาย แล้วเสียงของเด็กหนุ่มก็เรียกให้เขาหลุดออกจากห้วงความคิดหันมาสนใจเด็กหนุ่มตรงหน้าอีกครั้งซันจิที่ตอนนี้อุ้มไซยากะที่สลบไปแล้วเพราะความเหนื่อยล้ามองเด็กหนุ่มทั้งสามคนตรงหน้าด้วยแววตาที่คนมองก็ดูออกว่าเขากำลังโกรธมากขนาดไหน พวกนายทำอะไรกับยายนี่ ซันจิกดเสียงต่ำและมองทั้งสามด้วยสายตาที่เอาเรื่องแต่ทาคาโอะก็หาได้สะทกสะท้านก่อนที่เขาจะถามกลับไปด้วยสีหน้าสบายอารมณ์ แล้วนายล่ะเป็นใคร มันไม่เกี่ยวกับนายฉันถามว่านายทำอะไรกับยายนี่ ซันจิตวาดอย่างโมโหจนทำให้ริวรู้สึกได้เลยว่าไซยากะต้องเป็นคนที่สำคัญมากสำหรับคนคนนี้แน่ๆแต่จู่ๆเด็กหนุ่มก็เปลี่ยนสีหน้ากลับมาเป็นปกติแต่ก็ยังเหลือความโกรธให้เห็นเอาเถอะ ถ้าพวกนายไม่พูดฉันก็จะไม่เซาซีแต่ฉันขอบอกอะไรพวกนายไว้อย่างอย่ามายุ่งกับยายนี่อีกถ้าฉันรู้ว่าพวกนายทำอะไรยายนี่อีกแล้วก็ฉันไม่เอาพวกนายไว้แน่ ซันจิเอ่ยด้วยน้ำเสียงลอดไหลฟันและมองทั้งสามอย่างเกรี้ยวกราดทำเอาทั้งสามถึงกับสะดุ้งพูดจบซันจิก็อุ้มเด็กสาวไปทันทีเหลือเพียงเด็กหนุ่มที่มองตามแผ่นหลังนั้นด้วยความรู้สึกที่แตกต่างกันแม้ว่าทาคาโอะนั้นจะไม่ได้รู้สึกสำนึกในสิ่งที่ตัวเองได้ทำลงไปเลยและยังคงรู้สึกหมั่นไส้นิดๆที่อยู่ๆก็มาถูกใครที่ไหนก็ไม่รู้มาข่มเอาแต่มีอีกสองคนที่ความรู้สึกไม่ต่างกันเท่าไหร่ดีใจที่เด็กสาวปลอดภัยและไม่เป็นอะไรมากแต่อีกด้านหนึ่งก็รู้สึกเสียใจเมื่อคิดว่าพอหนุ่มคนนั้นมาเด็กสาวก็สงบลงได้อย่างง่ายดายนั่นน่ะแสดงว่าเด็กสาวไว้ใจคนคนนั้นมากหรือเปล่าพอคิดแบบนั้นแล้วความรู้สึกเจ็บแป๊บที่หัวใจก็เป็นขึ้นมาอย่างไม่เข้าใจ หรือว่าเราจะชอบไซยุริเข้าแล้ว นี่คือความคิดของคาโต้ที่มองหนุ่มคนนั้นอุ้มเด็กสาวไปด้วยหัวใจที่เจ็บแปลบและมีสีหน้าที่เจ็บปวดอย่างไม่คิดจะปิดบังส่วนอีกคนไม่จริงนะความรู้สึกแบบนี้หรือว่าเราจะชอบใหญ่นั่นงั้นหรอ ริวยกมือขึ้นกุมที่อกข้างซ้ายที่มันเจ็บแปลบเมื่อนึกถึงตอนที่ไซยากะที่เปื้อนไปด้วยน้ำตาพุ่งเข้ากอดคนตรงหน้า หลังจากที่ริวแยกกันกับเพื่อนที่โรงเรียนเขาก็ตรงกลับมาที่บ้านทันทีแต่ขณะที่เขากำลังจะเข้าบ้านนั่นเองซันจิที่มายืนรออยู่แล้วก็เรียกเขาเข้าไปคุยในห้องของไซยากะเรื่องของวันนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำให้ไซยากะถึงได้เป็นแบบนี้แต่ริวก็ไม่ได้พูดอะไรเพราะเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้านายไม่รู้เรื่องอะไรก็แสดงว่าเพื่อนของนายสองคนนั้นเกี่ยวเต็มๆเลยงั้นสิ ซันจิมองริวด้วยสายตาที่จริงจัง ฉันขอโทษแทนเพื่อนฉันด้วย เอาเถอะ ฉันเองก็ไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะไปทำอะไรพวกนายอยู่แล้ว ที่เหลือก็รอให้ยายนั่นฟื้นก่อนก็แล้วกัน ซันจิว่าพลางมองไปยังเพื่อนสาวที่นอนอยู่บนเตียงด้วยสีหน้าที่เหนื่อยอ่อน ทำไมนายถึงรู้ล่ะว่าไซยากะอยู่ที่โรงเรียน ตาม จี พี อาร์ เอส น่ะ ยายนี่มันชอบหายตัวไปคนเดียวบ่อยๆก็เลยต้องใช้วิธีนี้ว่าแต่ทำไมหมอนั่นถึงมาอยู่ที่นี่ได้หืมใครผู้ชายคนนั้น ฉันสวนทางกับมันตอนมาที่โรงเรียน เคยบังเอิญเจอกันครั้งหนึ่งแล้วที่ร้านไอศครีมหน้าสถานีชิ โลกกลมเกินไปแล้วแฮะ ทั้งที่คิดว่าลาขาดกันไปแล้วแท้ๆซันจิว่าอย่างหงุดหงิดเหมือนจะรู้จักเรื่องของผู้ชายคนนั้นไม่น้อย ผู้ชายคนนั้นเป็นใครเหรอเพียงแค่คำถามนี้ที่ถูกถามออกมาซันจิก็มองริวอย่างอึ้งๆเขาดูเหมือนจะลังเลที่จะเล่าให้ฟังแต่เพราะเห็นว่าริวเป็นคนเดียวที่ไซยากะยอมบอกความจริงเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงให้รู้ซันจิจึงตัดสินใจเล่าเรื่องเมื่อสิบปีก่อนให้ฟัง หมอนั่น เป็นพ่อแท้ๆของไซยากะน่ะ จบตอนที่สามสิบสี่ตอนที่สามสิบห้าซันจิความจริงและความรู้สึกที่เริ่มเด่นชัด ฮะ พ่อเหรอแล้วทำไมถึงทำเรื่องแบบนั้นกับไซยากะล่ะ ริวในตาเบิกโพลงอย่างตกใจเมื่อได้ยินคำตอบนั้น ก็จะพูดยังไงดีล่ะ ฉันเองก็ไม่ค่อยรู้เรื่องของหมอนั่นเหมือนกัน ฉันเคยเจอหมอนั่นทีหนึ่งตอนอยู่ที่อิบารากิกับไซยากะอยู่ดีๆหมอนั่นมันก็พูดพลาดเข้ามาแล้วก็เอาแต่ต่อว่าไซยากะเรื่องที่ไซยากะรับเป็นลูกบุญธรรมของท่านประธานโตไฮกรุ๊ป แล้วก็จะเข้ามาทำร้ายไซยากะตอนนั้นเป็นครั้งแรกเลยที่ฉันเห็นยายนี่กลัวจนทำอะไรไม่ถูกอย่างกับเป็นคนละคนที่ฉันรู้จักเลยล่ะ ซันจิเล่าให้ฟังและมองไซยากะไปด้วย แล้วยายนี่ก็เอาแต่ร้องไห้จนแทบเสียสติไปเลยทำเอาฉันแทบรับมือไม่ถูก แล้วทำไมไซยากะถึงต้องกลัวพ่อของตัวเองถึงขนาดนั้นด้วย ก็ การที่เราจะกลัวคนคนหนึ่งได้มากขนาดที่จะทำให้เสียสติไปเลยน่ะแสดงว่าเมื่อก่อนต้องมีเรื่องร้ายๆที่ฝังใจที่เคยเกิดขึ้นกับตัวเองใช่ไหมล่ะ มันเป็นเรื่องเมื่อสิบปีก่อน ยายนี่เคยโดนหมอนั่นที่เป็นพ่อแท้ๆข่มขืนเอาน่ะ ไม่น่าเชื่อใช่ไหมล่ะ ท่านประธานเล่าให้ฉันฟังตอนที่ไซยากะเข้าโรงพยาบาลเพราะช็อกตอนที่หมอนั่นมันมาปรากฏตัวน่ะ ถ้าถามยายนี่มันก็คงไม่ยอมเล่าให้ฟังง่ายๆหรอกก็เป็นเรื่องที่เลวร้ายมากนี่เนอะ แล้วทำไมนายยอมเล่าให้ฉันฟังล่ะ ไม่มีเหตุผลหรอกเพียงแต่ฉันรู้สึกว่านายเป็นคนที่ไว้ใจได้เท่านั้นเองซันจิพูดยิ้มยิ้มซึ่งเป็นรอยยิ้มที่ริวก็รู้สึกได้ว่าคนตรงหน้าไว้ใจเขาจริงๆมันเป็นความรู้สึกของคนที่ถูกชะตากันที่ผู้ชายด้วยกันเท่านั้นที่รับรู้ได้และทำให้ริวรู้สึกว่าซันจินิสัยเหมือนใครบางคนที่กำลังนอนอยู่นี่พิกล เหมือนกันเลยแฮะ หืม เหมือนกับยายนี่น่ะ ชอบทำอะไรแบบไม่มีเหตุผล เหรอ มีแต่คนว่างั้น พวกชอบทำอะไรตามใจตัวเองแล้วก็ไม่มีเหตุผล ซันจิว่าพางเอนหลังพิงเตียงที่เด็กสาวนอนอยู่พร้อมกับเงยหน้าขึ้นมองเพดานอย่างเหม่อลอย แล้วในห้องก็กลับมาเป็นความเงียบอีกครั้ง ความห่วงใยที่ซันจิมีให้ซายากะ และความสนิทสนมระหว่างซายากะกับซันจิ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ทำให้เรียวรู้สึกว่าตัวเองมาผิดที่ และไม่รู้ทำไมเขาถึงรู้สึกหงุดหงิด ที่เห็นทั้งสองอยู่ใกล้ชิดกันขนาดนี้ แววตาของริวมีความสับสนอยู่ข้างใน นี่คือสิ่งที่เขาแสดงออกมาอย่างชัดเจน ที่ซันจิสังเกตได้เห็น แล้วรอยยิ้มน้อยๆก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าหล่อๆของเขาราวกับรับรู้ถึงความรู้สึกที่แท้จริงของริว ว่าเขามีความรู้สึกยังไงต่อเพื่อนสาวของเขา แต่น่าเสียดายที่ริวไม่ทันได้สังเกตรอยยิ้มนั้นของซันจิ เมื่อเวลาผ่านไป ในที่สุดเวลาก็ย่างเข้าสู่วันใหม่ เด็กสาวที่นอนอยู่บนเตียงสีขาวในที่สุดก็ลืมตาตื่นขึ้นมา และสิ่งแรกที่ปรากฏสู่สายตานั่นก็คือใบหน้าด้านข้างของเพื่อนหนุ่มผมทองที่นั่งหลับอยู่ข้างเตียงเธอ แต่เพราะสายตาที่ยังปรับกับแสงรอบตัวไม่ได้ ทำให้ภาพตรงหน้าพร่าเบลอ และทำให้ซายากะไม่ได้มองเห็นเด็กหนุ่มคนนี้เป็นเพื่อน ส่งผลให้ฝ่าเท้าเล็กถีบเด็กหนุ่มเข้าเต็มแรงจนซันจิหัวขมำและทำให้เขาตื่นขึ้นมา และพร้อมที่จะโวยวายได้ทุกเมื่อกับคนที่ถีบเขา เฮ้ย ซายากะ เธอเป็นบ้าอะไรฟะ เธอถีบฉันทำไม ซันจิลูบหัวตัวเองอย่างเจ็บปวด ขณะที่คนตรงหน้ากำลังขยี้ตาเพื่อเช็คความแน่ใจว่าคนที่อยู่ตรงหน้านี้ใช่เพื่อนของตัวเองจริงหรือเปล่า หรือว่าเธอแค่ตาฝาดไป ตาฝาด ซายากะว่าอย่างงวงเงีย นั่นทำให้ซันจิอดโมโหไม่ได้กระโดดขึ้นไปบนเตียงก่อนจะเอานิ้วปั่นหัวเพื่อนสาวอย่างโมโห ตาฝาดบ้านเธอสิ นี่ฉันเองว้ยซันจิ ซันจินะซันจิ สมองเสื่อมไปแล้วหรือไงวะ ถึงจำฉันไม่ได้นะฮะยิบ้านี่ โอ๊ยเจ็บอะพอแล้วพอแล้วฉันเจ็บ เออดี มันจะได้หลาบจำ คนเข้าอุตส่าห์นั่งเฝ้าทั้งคืนเผื่อตื่นขึ้นมาจะอาละวาดแต่เธอกลับแทนคุณฉันโดยการถีบฉันเต็มตีนเนี่ยนะยิบ้า ขอโทษ ฉันขอโทษ ก็ฉันไม่รู้นี่นะว่าเป็นนาย ถึกว่าไอ้บ้าที่ไหนจะมาลักหลับฉันนะสิ ฮะ อย่างเธอเนี่ยถึงจะนอนแก้ผ้าอยู่ ไม่ว่าจะหลับลึกแค่ไหนก็ไม่มีใครเข้าหน้ามืดตามัวมาลักหลับให้เสียชายหรอกโว้ย หน่อยไอ้บ้าซันจินี่ ดูถูกกันจังเลยนะ ดีละงั้นนายก็อย่าหวังเลยว่านายจะล่อออกไปจากห้องฉันได้นะซันจิ ว่าแล้วไซยากะก็กระโดดผลักซันจิลงนอนกับที่นอนและใช้แรงทั้งหมดจับเขากดไว้ ไม่ให้ขยับได้แม้แต่นิ้วเดียวขณะที่ซันจิก็ใช้แรงทั้งหมดที่มีในการดันเพื่อนสาวที่เล่นบ้าๆนี่ออกให้ห่างจากตัวเองเหมือนกันฟัดเหวี่ยงกันอยู่นานก็ไม่มีใครยอมใครและวิธีนั้นเองประตูห้องก็ถูกเปิดออกโดยบุคคลที่สามที่อยู่ในบ้านของไซยากะด้วยคนที่มาเฝ้าไซยากะเช่นเดียวกัน นะ นายเร็ว แล้วในตาสีมรกตก็ต้องเบิกโพลงอย่างตกใจเมื่อเข้ามาเห็นภาพบาดตาที่อยู่ในห้องในตอนนี้ซันจิกำลังถูกไซยากะค่อมข้างบนดูดูไปแล้วก็เหมือนกับไซยากะกำลังเป็นฝ่ายรุกเพื่อจะทำกิจกรรมอะไรสักอย่างที่แม้แต่เด็กประถมเข้ามาเห็นก็ต้องคิดไปในทางนั้นหากแต่ริวก็ยังไม่ลืมมองความจริงที่ว่าไซยากะเป็นฝ่ายอยู่ข้างบนกำลังใช้มือข้างขวากำจิกผมของซันจิที่อยู่ข้างล่างมากระจุกใหญ่ส่วนซันจิก็กำลังเอามือซ้ายจับมือที่กำผมของตัวเองอยู่ให้ปล่อยมือจากผมของเขาเพื่อลดทอนความเจ็บปวด ส่วนมืออีกข้างก็กำลังดันหน้าไซยากะไว้โดยมีมืออีกข้างของไซยากะกำลังจับมือของซันจิไว้เพื่อให้ปล่อยจากหน้าของเธอสักทีดูดูไปแล้วก็เหมือนกับการตีกันของเด็กๆมากกว่าแต่ภาพที่ตอกย้ำถึงความสนิทสนมของทั้งคู่กลับทำให้เขารู้สึกปวดใจมากกว่าที่รู้สึกขำ กับสภาพแบบนี้ของคนทั้งสองเพราะว่าได้ยินเสียงโวยวายของไซยากะเขาถึงกับทิ้งอาหารที่ห้องครัวรีบวิ่งเข้ามาดูอาการไซยากะเพราะกลัวว่าตื่นขึ้นมาแล้วเธอจะอาละวาดอีกแต่ไม่นึกเลยว่าเขาจะต้องมาเจอกับภาพอะไรแบบนี้ พวกนายกำลังทำอะไรกันอยู่น่ะ อ้ออย่าเข้าใจผิดว่าฉันกำลังจะอะไรอะไรกับยายนี่ซะละ เพราะว่ายายนี่น่ะมันไม่น่าพิศวาสเอาเลยสักนิด ไอ้ซันจิบ้า และพอปากมันไวทำให้มือของไซยากะมันไวกว่าปากของซันจิไซยากะปล่อยมือจากมือของซันจิที่จับหน้าของเธออยู่ก่อนจะใช้เล็บครูดหน้าของซันจิอย่างเร็วทำให้เด็กหนุ่มต้องรีบปล่อยมือทั้งสองออกจากไซยากะมาจับหน้าของตัวเองที่มีอาการเจ็บแสบจนรู้สึกอยากจะฆ่าคนที่มันทำกับตัวเองแบบนี้ ไอ้บ้าไซยากะนี่ทำอะไรของเธอกันฟะแต่ไซยากะก็ไม่อยู่ให้จัดการแล้วเมื่อทันทีที่จัดการกับเขาได้ไซยากะก็เด้งตัวลุกออกจากตัวเขาทันที และพอซันจิลุกขึ้นมานั่งได้เธอก็ใช้ความเร็วและเรี่ยวแรงมหาศาลที่ไม่รู้เอามาจากไหนลากคอเสื้อเพื่อนชายให้ออกจากห้องของตัวเองไปและปิดประตูใส่อย่างแรงทิ้งให้ซันจิได้แต่ร้องโอดครวญอยู่หน้าห้องอย่างเจ็บใจเฮ้ยยีบ้านี่ทำอะไรของเธอวะเจ็บนะไฟ เรื่องของนายฉันจะอาบน้ำก่อนนายรออยู่ข้างนอกนั่นแหละชิทำอะไรเอาแต่ใจชะมัดบ้านี่ ซันจิลุกขึ้นเกาหัวตัวเองจนยุ่งอย่างหงุดหงิดถูกไซยากะเอาเล็บครูดหน้ายังไม่พอยังโดนลากออกมาจากห้องแบบไม่ทันได้ตั้งตัวอีกแบบนี้คนที่เจ็บก็คือเขาคนเดียวเลยแล้วพอซันจิหันมามองริวที่ยืนอยู่ข้างหลังก็เห็นว่าริวกำลังมองเขาอยู่เหมือนกัน ฮ่าไม่ต้องไปสนใจหรอกนะยายนี่ก็เป็นแบบนี้ประจำว่าแล้วก็พลางชี้ไปที่ประตูห้องของไซยากะก่อนเจ้าของห้องจะโวยวายกลับมาอีกรอบฉันได้ยินนะเว้ยไอ้บ้าซันจิ เธอนั่นแหละที่บ้าไอ้บ้านี่ชิไอ้บ้า คำด่าสุดท้ายดังรอดออกมาแค่เบาๆก่อนที่เสียงของคนในห้องจะเงียบไปซันจิจึงเดินไปนั่งที่โซฟาที่ห้องนั่งเล่นก่อนริวจะเดินตามมาทีหลังไม่นานเด็กสาวเจ้าของบ้านที่อาบน้ำเสร็จแล้วก็เดินออกมาจากห้องด้วยหน้าตาที่เรียบเฉยริวมองเด็กสาวอย่างครุ่นคิดก็ทั้งที่เมื่อวานเธอยังมีสภาพไม่ต่างอะไรกับคนประสาทเสียแท้ๆแต่พอมาวันนี้กลับมีท่าทางที่ปกติเหมือนเรื่องเมื่อวานไม่เคยเกิดขึ้นซะงั้นแล้วแบบนี้จะให้เขาเรียกว่าอะไรดีควรจะห่วงดีไหมเนี่ย ฮ่า เด็กสาวถอนหายใจเฮือกใหญ่ก่อนจะทิ้งตัวนั่งลงบนโซฟาตัวตรงข้ามกับเพื่อนชายทั้งสองแล้วทันทีที่ก้นถึงโซฟานุ่มไซยากะก็ออกคำสั่งกับเพื่อนซีอย่างซันจิทันที ซันจิไปชงชาให้หน่อย เด็กสาวสั่งหน้าตายทำให้ซันจิอดไม่ได้ที่จะโวยวายขึ้นอีกรอบจิบ้านี่เห็นฉันเป็นอะไรฮะใช้อยู่ได้นี่มันบ้านเธอนะแล้วฉันก็เป็นแขก ก็เพราะว่านายมาอาศัยอยู่บ้านฉันไง นายถึงต้องทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อเจ้าของบ้านแล้วตอนนี้ฉันก็ป่วยอยู่ด้วย ประโยคหลังที่ไซยากะทำเสียงอ่อนที่ทำเอาซันจิขนลุกซู่เลยทีเดียวขณะที่เร็วมองทั้งคู่ด้วยสายตาที่ผู้ชายด้วยกันอย่างซันจิก็ดูออกว่าเขากำลังหงุดหงิด เออไปก็ได้วะ ยี่บ้านี่คนป่วยประเภทไหนกันใช้กำลังแบบนี้ได้ ถึงจะบ่นแต่สุดท้ายซันจิก็ต้องเป็นฝ่ายยอมอีกตามเคยหลังจากที่ซันจิลุกไปที่ครัว ก็เหลือเพียงไซยากะและริวเท่านั้นที่ต่างฝ่ายต่างก็ยังคงนั่งเงียบไม่มีใครพูดอะไรและไซยากะก็ไม่มีอะไรจะพูดด้วย ทั้งสองจึงได้แต่นั่งทำหน้าอึดอัดใส่กัน เออคือแล้วไซยากะก็เป็นฝ่ายทำลายความเงียบก่อนที่เธอจะอึดอัดตาย วันนี้นายไม่ต้องไปโรงเรียนหรือไง ค่อยโผล่หน้าไปตอนเที่ยงก็ไม่มีใครเขาว่าอะไรฉันหรอก เธอนั่นแหละยายพวกนั้นน่ะโทรมาหลายสายแล้วนะไม่คิดจะโทรกลับหน่อยหรือไง เรื่องนั้นเอาไว้ทีหลังก็ได้ที่สำคัญกว่านั้นทำไมนายมาอยู่ห้องฉันได้ คำถามของเด็กสาวทำเอาเด็กหนุ่มแทบอยากจะกระโดดขึ้นบีบคอเธอให้ตาย และไอ้ที่เธอทำหน้างงนั่นมันแสดงว่าเธอจำเรื่องเมื่อคืนไม่ได้เลยงั้นสิ พอคิดแบบนั้นแล้วมันก็ชวนให้เร็วรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาอีกแล้ว นี่เธอจำอะไรไม่ได้เลยเหรอ อะไร ก็ไอ้บ้านี้เป็นคนช่วยฉันไม่ใช่หรือไง ว่าแล้วก็ชี้มายังเด็กหนุ่มผมทองที่ยกถ้วยชามาให้เธอพอดี ซันจิกลับมานั่งที่พร้อมกับถอนหายใจอย่างเหนื่อยหน่าย ถึงเขาจะไม่รู้ว่าเรื่องก่อนหน้านั้นมันเกิดอะไรขึ้น แต่เขาก็เชื่อว่าริวเป็นคนที่จะช่วยไซยากะแน่ เพียงแต่เขาเอาเพื่อนเธอไม่อยู่เท่านั้นเอง หมอนี่น่ะ เป็นคนช่วยเธอเอาไว้ จำไม่ได้หรือไงยายสมองเสื่อมนี่ ซันจิตอบแทนอย่างเซ็งๆ ขณะที่ไซยากะก็ทำหน้าเหมือนกับกำลังครุ่นคิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานว่าใครเข้ามาช่วยเธอ อืม เหมือนจำได้ลางๆว่าเห็นหน้านาย พอรู้ตัวอีกทีฉันก็ออกมาอยู่นอกตึกแล้ว แล้วก็เห็นหน้าหมอนี่ ว่าแล้วก็พลางชี้ไปที่ซันจิ เอาเถอะ ฉันก็ไม่ได้หวังให้เธอจำอะไรได้อยู่แล้ว ริวว่าด้วยสีหน้าที่เหมือนไม่คิดอะไรมาก หากแต่อกซ้ายมันกำลังกรีดร้องอย่างเจ็บปวดที่เด็กสาวไม่อาจจำตอนที่เขาเข้าไปช่วยได้ แต่ว่าเขาเองก็เข้าใจดีว่าอยู่ในสภาพที่แทบเสียสติแบบนั้น เธอก็คงจะจำอะไรไม่ได้หรอก อืม ถึงจะจำไม่ได้ แต่ฉันก็ขอบคุณนะ ถ้าไม่ได้นายอย่างน้อย ฉันก็คงไม่ได้วิ่งออกมาจนถึงลานหน้าอาคารละรอยยิ้มอ่อนโยนและความรู้สึกขอบคุณที่สัมผัสได้ เพียงแค่นี้ก็ทำให้ริวรู้สึกดีใจแล้ว ก่อนที่ไซยากะจะถามคำถามที่ชวนให้อึดอัดใจออกมา แล้วนายรู้ได้ยังไงว่าฉันอยู่ที่โรงเรียน อึก นายรู้ได้ยังไงว่าฉันกำลังมีเรื่อง จะสงสัยฉัน ฉันก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะ แต่ว่าฉันไม่รู้เรื่องอะไรด้วย งั้นก็เป็นฝีมือเพื่อนของนายสองคนนั้นสิ แล้วพวกนั้นมันก็รู้ได้ยังไงว่าฉันเคยมีเรื่องกับหมอนั่นมาก่อน ถ้าเป็นอย่างนั้นสองคนนั้นไม่รู้แล้วหรอว่าฉันไม่ใช่ไซยูริน่ะ ไซยากะพูดขึ้นเสียงเครียดเล็กน้อย ถ้าเป็นแบบนั้นจริง ตัวตนของเธอคงต้องถูกเปิดเผยไปแล้วแน่ๆ ไม่หรอก ฉันถามคาโต้มาแล้ว ทาคาโอะมันไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับผู้ชายคนนั้นเลย มันแค่เห็นว่าเธอดูกลัวผู้ชายคนนั้น มันก็เลยไปประกันตัวผู้ชายคนนั้นออกมาจากคุก แล้วก็ให้มาแก้แค้นเธอเท่านั้นเอง แต่หมอนั่นก็คงจะสงสัยเธออยู่เหมือนกันนั่นแหละ เพราะฉันเผลอเรียกชื่อจริงของเธอไปแล้ว ช่างเถอะ เดิมทีมันก็ไม่ใช่ความผิดของนายสักหน่อย ว่าแต่เธอหืมไม่เป็นอะไรแล้วเหรอ เรื่องเมื่อวานน่ะ เออ ก็ คือว่าอย่างนี้นะ แต่ไม่ทันที่ไซยากะจะพูดจบซันจิก็พูดแทรกขึ้นมาซะก่อน นายไม่ต้องห่วงอะไรยายนี่มันมากนักก็ได้ เพราะคราวที่แล้วมันก็เป็นแบบนี้ ทำคนอื่นเขาเป็นห่วงแล้วพอฟื้นขึ้นมาก็ทำหน้าอย่างกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่แหละข้อเสียของยายนี่แหละ ชิ แต่ก็ห่วงใช่ไหมล่ะ เอาหน้าเอาหน้า ไม่ต้องอายหรอก ถ้าห่วงก็บอกมาตรงๆก็ได้ฉันไม่ถือ ว่าแล้วก็ตบบ่าเพื่อนชายดังปักปัก จนซันจิแทบจะอยากตบคืน แต่ก็ต้องชะงักเมื่อเห็นแววตาที่แฝงไปด้วยความเศร้าของไซยากะ ถึงแม้เธอจะกำลังยิ้มอยู่ก็ตาม ทำให้เขาทำไม่ลง เฮ้อ ไปไป รีบไปโรงเรียนได้แล้วไป เดี๋ยวฉันจะรอท่านประธานอยู่ที่นี่แหละ คุณพ่อ คุณพ่อจะมาเหรอ ท่านเป็นห่วงเธอน่ะ แล้วก็จะเอาไอ้นั่นมาให้ด้วย แล้วทำไมฉันถึงต้องไปโรงเรียน ฉันก็ต้องรอรับคุณพ่อสิ เอาความจริงเลยนะ อืมฉันรำคาญเธอ ตั้งแต่เมื่อคืนฉันก็ไม่ได้นอน แล้วเธอก็ยังตื่นขึ้นมาโวยวายอีก ฉันอยากนอน อยากพักผ่อน แค่นี้ทำให้เพื่อนได้ไหม ซันจิพูดหน้าตายและคิดว่าเด็กสาวคงจะต้องโวยวายแน่ แต่ผิดคาดไซยากะกลับตกลงอย่างว่าง่าย ก่อนจะหันไปหาเด็กหนุ่มอีกคนที่นั่งอยู่ด้วยกัน เร็ว ไปแต่งตัว เราจะไปโรงเรียนกัน แล้วทำไมฉันจะต้องไปกับเธอ เมื่อคืนฉันก็ได้นอนนิดเดียวเองนะ ฉันไม่สน ที่ฉันเป็นแบบนี้ก็เพราะเพื่อนของนาย เพราะฉะนั้นนายต้องรับผิดชอบ ไปโรงเรียนกับฉันเดี๋ยวนี้ นี่คือคำสั่ง ไซยากะชี้หน้าริวด้วยสีหน้าจริงจัง แต่สิ่งที่ริวเห็นจากสีหน้าของเธอกลับไม่ได้มีความจริงจัง และคำสั่งที่เด็ดขาดประมาณว่าอยากจะให้เขาไปด้วยนั่นก็คือเด็กสาวตรงหน้ากำลังหน้าแดง พอเห็นแบบนี้แล้วเขาก็เลยปฏิเสธไม่ลงนะสิ เธอนั่นแหละรีบไปแต่งตัวเลย ว่าแล้วเด็กหนุ่มก็เดินออกจากห้องของไซยากะทันที ทิ้งให้ไซยากะมองตามแผ่นหลังของเขาไปด้วยความรู้สึกที่ตัวเธอไม่เข้าใจ ความรู้สึกที่อยากจะขอบคุณ และมีความสุขนิดๆ จบตอนที่ สามสิบห้า ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และติดตามชมตอนต่อไปในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ